สวัสดีค่ะ บริษัทคุณชัยไทยเบราตุงจำกัด แจ้งกฎกติกาและเงื่อนไข กรณีที่ลูกค้าจ้างให้บริษัทเป็นผู้ประสานงานกับทนายความในประเทศไทยและต่างประเทศ มีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ก่อนเริ่มดำเนินงาน ข้อ หนึ่ง ลูกค้าต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นความจริง หากให้ข้อมูลเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริง อันก่อให้เกิดความเสียหาย ลูกค้าต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ข้อ สอง ระยะเวลาเสนอราคาภายใน ห้า วัน หรือระยะตามใบเสนอราคาแล้วแต่กรณี นับจากวันที่ออกใบเสนอราคา หากเลยกำหนดนี้ ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการปรับราคาใหม่ตามความเหมาะสม ข้อ สาม ค่าบริการดังกล่าวไม่รวมค่าทนายความทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังกล่าวด้วยตนเอง ข้อ สี่ ค่าดำเนินการอื่นนอกเหนือจากค่ายประสานงานจะเป็นไปตามใบเสนอราคาหรือข้อตกลงอื่นที่เพิ่มเติมภายหลัง ข้อ ห้า หากลูกค้ามีปัญหาทางกฎหมายเพิ่มเติม ทางบริษัทมีทีมงานฝ่ายกฎหมายที่สามารถให้คำแนะนำหรือประสานงานเบื้องต้นได้ กรุณาติดต่อได้ที่ ไลน์ โอ เอ หรือ ไลน์ Official Account ไอ ดี แอทไซน์ ไทยเบราตุง ขั้นตอนการตกลงและชำระเงิน หก หากท่านยินยอมในเงื่อนไขดังกล่าว กรุณาชำระค่าบริการและแจ้งหลักฐานการชำระเงิน เพื่อให้ทางบริษัทเริ่มดำเนินการได้ทันที เจ็ด ค่าบริการที่ได้ชำระแล้วจะไม่ขอคืนได้ทุกกรณี ระหว่างการดำเนินงาน ข้อ แปด ในกรณีที่ลูกค้าต้องการให้ดำเนินงานในวันอาทิตย์ หรือวันหยุดของบริษัท จะมีค่าบริการเพิ่มเติม ข้อ เก้า กรณีที่มีการเริ่มงานจ้างแล้ว ลูกค้าประสงค์จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขงานจ้าง หากมีการคำนวณค่าจ้างที่มากกว่าเดิม ลูกค้ายินยอมชำระเพิ่มตามจำนวนที่บริษัทแจ้ง ข้อ สิบ การดำเนินงานทุกขั้นตอนจะต้องเป็นไประหว่างผู้ว่าจ้างและบริษัทผู้รับจ้างเท่านั้น ห้ามมิให้มีบุคคลภายนอกหรือบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการใดๆโดยเด็ดขาด ข้อ สิบเอ็ด ผู้ว่าจ้างไม่มีสิทธิ์ติดต่อกับทนายความหรือหน่วยงานคู่สัญญาโดยตรง การติดต่อประสานงานหรือส่งเอกสารใดๆ จะต้องดำเนินผ่านทางบริษัทเท่านั้น เพื่อความถูกต้องและเป็นทางการของเอกสาร เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากบริษัทแล้วเท่านั้น ข้อ สิบสอง หากผู้ว่าจ้างไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้างต้น บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการยุติการจ้างทันทีโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า และบริษัทจะไม่คืนค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายใดๆที่ได้ชำระมาแล้วในทุกกรณี หลังจากการดำเนินการ ข้อ สิบสาม การยื่นเอกสารและการติดต่อหน่วยงานต่างประเทศ อยู่ภายใต้ระยะเวลาและขั้นตอนของหน่วยงานปลายทาง บริษัทจะดำเนินการด้วยความรอบคอบ และทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ข้อที่ สิบสี่ การโพสต์หรือแสดงความเห็นให้ข้อมูลต่อบุคคลภายนอก อันเป็นเท็จ หรือข้อมูลนั้นเป็นความลับ และอาจก่อให้เกิดความเสียหายให้แก่บริษัท ทางบริษัทสามารถเรียกร้องค่าเสียหายและดำเนินคดีในส่วนนั้น ทางบริษัทคุณชัยไทยเบราตุงจำกัด ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณค่ะ